รุ่นแข่งขันเราจะเล่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ จากทะเลคูณครับ พร้อมแล้วเข้าไปเลยครับ track B ครับ track B เบอร์อะไรเอ่ย พร้อมแล้วเข้าไปเลยนะครับ
ศูนย์สองครับ track B
ศูนย์สองเป็นรถของชอเจริญเทอร์โบครับ
ชอเจริญเทอร์โบ
track A นะครับจะเป็นรถของเฮียตั้มลุยดีเซลครับ
หกเอช เอชเจอกับหกบี จี ครับ
ส่วน track B ครับชอเจริญเทอร์โบ หกล้อดับปั๊มสายครับรุ่นนี้ครับ พร้อมแล้วเข้าไฟนะครับ พร้อมแล้วเข้าไฟนะครับไม่ต้องพิงไฟนะครับพร้อมอะไรค่อยออกนะครับ แล้ววิ่งไปให้สุดทางแล้วก็ออกด้านหลังนะครับ รับทราบตรงกันนะฮะ
พอแล้วเข้าไปเลยครับ
พร้อมแล้วเข้าไฟครับ
ไฟต้องดวงนะครับ
อ่ารถอย่าเดินตัดเซนเซอร์นะครับ
พอครับ
นะครับอย่าเดินตัดเซนเซอร์นะครับ
ไม่ครับ
เข้าไฟครับเข้าไฟครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอย้ำนะครับในแท็กเราเข้าหน้าเต้นแล้วเราไม่ชูดแล้วนะครับ
อ่าจะไปทุบด้านหลังนะครับขอความกรุณานิดนึงนะครับเพื่อรักษาสภาพผิวแท็กนะครับ
เข้าไฟเลยครับ
เข้าไปครับ
พอครับ
โอเคครับ ได้ไหมฮะจับรถด้วยนะครับทีมงานจับรถไปด้วยนะครับ
โอเคครับพอครับ
พอครับพอครับ พอไหม
พอครับ
จับรถไว้นะครับ ไม่ต้องพิงไฟนะครับพอเมื่อไหร่ค่อยออกนะครับ โอ้โหไปดีทั้งคู่ครับ โอ้โหว้าวครับโอ้โหน่าจะได้ฮะ ไปดีทั้งคู่ครับ track A ดีกว่านะครับ สิบแปดศูนย์หกห้าครับโอ้ย track B ครับยี่สิบจุดแปดสี่ห้าครับ
เจ้าฟ้าไทย
วันนี้ครับทีมงานเฮ้ย track B เท่าไหร่เมื่อกี้ยังยกไม่ทันเลยรีบเขียนแล้วนะ track B เท่าไหร่ดีกว่า กว่าเท่าไหร่เฮ้ย
ช่างเบี้ยวราชบุรี
จอดรอแป๊บนึงจอดรอแป๊บนึง แล้วตรงนี้เคลียร์ไฟฮะ
รามเทอร์โบ
จอดรอสักครู่นะครับ
โอ้คันนี้โหดเหมือนกันครับ
ตอนนี้ครับเราจะได้อ่าเราก็ได้ มีพิธีกรนะครับมาจากอเมริกาครับ ได้มา ขอบคุณมากครับที่ติดใจดีนะขอบคุณมากครับ พี่น้องจากอเมริกานะครับทักทายพี่ๆน้องๆสักนิดหนึ่งครับ มีผู้มารู้เรื่องครับใช้ โปรแกรมแปลงภาษานะ จอดรอสักครู่นะครับ
Good evening, ladies and gentlemen. At C W R Speedway to watch the Truck Society Track C W R Kanchanaburi.
แกนะ ครับ เมื่อกี้ที่
We want to thank everyone for coming out tonight and hope you have a wonderful time.
อ่ะเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะครับสวัสดีครับตีดูอาครับกาญจนบุรีครับคุณรู้แค่นี้ครับ <laughs> คุณรู้แค่นี้ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับจอร์จครับ เดี๋ยวเราจะให้มาร่วมบรรยายกันเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราทำการแข่งขันกันต่อนิดนึงครับ
ศูนย์สี่ track A ครับศูนย์สาม track B ครับ
สักครู่ครับแท็กอีนะ
ศูนย์สี่ครับ track A
เอ ศูนย์สี่ รามเทอร์โบ track B ครับช่างเบียร์ราชบุรีครับ เฮ้ยช่างเพียวราชบุรีครับขอไปฮะ
เข้าไฟสองดวงครับ
โอเคครับ
พร้อมนะครับ พร้อมนะครับ
ช่างเบี้ยวไปดีจัด เวลาเท่าไหร่ครับ
โอ้โห สูสีครับ track B ดีกว่านิดนึงครับ โอ้ยสิบเจ็ดมาครับ track B ครับ
สิบเจ็ดโอ้โห โคตรเร็ว
track A ครับสิบแปดจุดสี่แปดหนึ่ง
น่าจะที่หนึ่งแล้วครับ
สิบแปดจุดสี่แปดหนึ่งครับบน track B ครับสิบเจ็ดจุดสี่แปดเจ็ดครับ
ช่างเบี้ยว ช่างเบี้ยวน่าจะที่หนึ่งนะสิบเจ็ดครับ เวลาดีสุด
จบแล้วครับ qualify run แรกครับ
ดีสุด ในในรุ่นเลยอะ
ต่อไปนะครับเหลือ